คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเลือกซื้อมัทฉะนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเข้าวงการมัทฉะนะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะประสบปัญหาเดียวกันนะฮะคือไปถึงร้านแล้วดูรีวิวตาม TikTok มาแล้วว่าต้องไปพิกัดร้านนี้ พอไปถึงปุ๊บเห็นวางเรียงกันหลายกระป๋องแล้วก็มีแต่ภาษาญี่ปุ่น เอ้ยจะซื้อตัวไหนดี ไม่รู้จะซื้อตัวไหนดี คลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาบอกวิธีการเลือกซื้อแบบง่ายๆนะฮะซึ่งบอกก่อนนะว่าจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมัทฉะด้วย แต่ว่าผมจะบอก trick หลักการเลือกซื้อง่ายๆนะฮะ ทุกยี่ห้อนะฮะไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับราคาเขาจะไล่จากล่างขึ้นบนไปอย่างนี้ ทุกคนเห็นคำว่า bitter ตรงนี้ไหมที่แปลว่าขม ตัวที่อยู่ฝั่งตรงนี้นะฮะหมายความว่ามีความขม ซึ่งความขมเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปตามราคาที่เราจ่ายนะ อย่างตัวนี้นะฮะที่อยู่สุดขอบเนี่ยนะฮะก็คือความขมเนี่ยคือแทบจะไม่มีหรือว่าไม่มีเลยนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เราจ่ายไปนะฮะ อย่างตัวเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่แทบทุกยี่ห้อเลยนะฮะ มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 30 กรัม 700 เยนนะ ราคามันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ 700 เยน 800 เยนเนี่ยแหละตัวเริ่มต้น ซึ่งตัวสูงสุดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แบบประมาณว่า 3,000 เยน 5,000 เยนเลยนะฮะ ตามราคาเนาะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าความขมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะ ทุกคนดูตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาเขียนเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยบอกว่าเหมาะสำหรับเอาไปทำลาเต้หรือว่าไปทำขนมนะ หมายความว่าพวกชาที่อยู่ในแถบม่วงๆหรือว่าแถบความขมเนี่ยนะครับเหมาะเอาไปกินกับนมได้นะทำไมถึงเหมาะเอาไปกินกับนมรู้ป่ะเพราะว่าชาเขียวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขมนะฮะความขมเนี่ยมันจะสามารถทะลุนมขึ้นไปได้นะถ้ามันจางๆไม่มีความขมแล้วก็ไม่มีความเข้มข้นเนี่ยบางทีใส่นมเข้าไปปุ๊บโดนกดเลยนะฮะแล้วก็เราจะรับรู้ได้แค่รสชาติของนม ตัวพวกนี้เลยสามารถสู้นมได้ดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกตัวข้างบนเนี่ยจะเอาไปกินกับนมไม่ได้นะครับ พวกตัวข้างบนเนี่ยความขมหายไปแต่ว่าจะได้ความ body ของเขานะ ความ body นี่ก็คือความเข้มข้นนะ ความเข้มข้นความหนักแน่นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้สามารถสู้กับนมได้ แต่ถ้าถามผมนะ ถ้าผมซื้อตัวแพงๆมาส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบมากินแบบ pure ๆซะมากกว่า เพราะว่าเราจะสามารถรับรู้รสชาติของชาเขียวได้เต็มๆนะฮะ ชาเขียวมัทฉะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปกินกับนม กินแบบ pure ร้อนๆ แล้วก็กินแบบ pure ใส่น้ำแข็งนะ ซึ่งแต่ละตัวที่ชงออกมาเนี่ย ทำวิธีการไม่เหมือนกัน รสชาติก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยทุกคนต้องไปลองกันเองนะฮะ ถ้าถามผมนะเข้าไปในร้านแล้วไม่รู้จะหยิบอะไรนะ ให้หยิบตัวที่ถูกที่สุดไปก่อนก็ได้ ตัวประมาณแถวๆเนี้ย เพื่อที่จะเอาไปกินกับลาเต้ เอาไปกินกับนม ตัวเนี้ยสู้กับนมได้แน่นอน หลังจากนั้นผมก็จะหยิบตัวกลางๆนะฮะ พวกตัวกลางๆเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 เยน 2,000 เยนประมาณเนี้ย แต่ตัวกลางๆเนี่ยมันก็จะเหมาะที่สามารถกินกับนมก็ได้ หรือว่าจะไปกินเพียวๆก็ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะฮะถ้าหยิบอีกกระป๋องได้ผมก็จะหยิบอันสูงๆไปเลย เพราะว่าเราจะได้รับรู้รสชาติของชาเขียวที่ดีว่ามันเป็นยังไง ชาเขียวพวกนี้ที่อยู่สูงๆนะฮะมันจะมีความอูมามิ อูมามิมันจะมีความแบบ ออกเค็มๆนิดๆหอมๆแล้วแต่ตัวนะฮะบางตัวก็จะมีความ grassy บางตัวมีความแบบสาหร่าย บางตัวหญ้า บางตัวถั่วแล้วแต่เลย แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ จะบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าถามผมนะ ไม่มีความจำเป็นต้องซื้อแถวเนี้ยหลาย ๆ ตัวติดๆกันนะเพราะว่ามันขม หยิบไปสักตัวหนึ่งก็พอนะซึ่งถ้าทุกคนรู้แบบนี้แล้วบางทีไม่ต้องดูชื่อดูอะไรเลยก็ได้นะฮะดูราคาเอานะฮะเอาตัวเริ่มต้นเอาตัวตรงกลางแล้วเอาตัวสูงไปเลย แต่ถ้าบางยี่ห้อที่เขาจำกัดให้ซื้อแค่2กระป๋องนะฮะผมก็จะแนะนำให้ซื้อตัวสูงไปเลย1อันแล้วหลังจากนั้นผมจะซื้อตัวตรงกลางนะ เพราะว่าตัวตรงกลางเนี่ยมันไปได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะกินนมก็ได้กินเพียวก็ได้ อันนี้ผมให้ดูราคาของยี่ห้อยามามาสะโคยามาเอ็นนะฮะ อย่างตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยผมก็หยิบตัวนี้นะฮะตัวบนสุดแล้วก็หยิบตัวนี้นะฮะ2,200เนี่ยแล้วก็ตัวล่างสุดมานะ ซึ่งบอกเลยว่าผมประทับใจตัวนี้มากมันตามราคาจริงทุกคนมันอร่อยมากมันหอมมันแบบมันดีมากมันเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยส่วนตัวนี้ความรู้สึกมันก็จะกลางๆนะครับมันหอมถ้ากินเพียวเนาะแล้วก็ไปกินกับแบบกินกับน้ำแข็งก็อร่อยนะ แต่ว่าเอามาทำลาเต้ก็อร่อยเหมือนกันแต่อย่างตัวล่างสุดเนี่ยกินเพียวผมกินไม่ไหวนะเพราะผมรู้สึกว่ามันขมเกินไปแต่ว่ากินกับลาเต้เนี่ยโอเคนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครเอาไปกินกับลาเต้แล้วก็ใส่ไซรัปใส่ maple syrup ใส่ sea salt อะไรพวกเนี้ยผมว่าตัวเนี้ยก็สู้ได้เดมันแบบโอเคอะโอเคมากๆเลยนะฮะเพราะว่ามันทะลุทุกอย่างได้เราจะสามารถรับรู้รสชาติของชาเขียวได้อยู่ เชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสรุปให้ฟังทีนะฮะซื้อตัวบนสุดตัวกลางแล้วก็ตัวล่างนะฮะคุณจะ เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ผิดหวังเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับจะค่อนข้างดี ใครชอบคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมเซฟคลิปนี้กันไว้นะฮะเวลาไปเที่ยวจะได้กลับมาดูได้นะ